สวัสดีครับ นี่ฮะมาดู นี่ครับพนักงานเขากำลังใส่ ปากลายอาเล่ครับ แล้วก็ปากดอทครับนี่ครับ พูดถึงเรื่องปากก็มีหลายรุ่นเลยครับนี่ครับ <laughs> ปากดอทปากลายอาเล่ นี่ใส่ตู้อะไรนะบาวเทคใช่ไหม
เบาเทค
ใส่บาวเทคครับตัวนี้ครับ บาวเทค12 นิ้วครับเดี๋ยวไปดูกำลังจะใส่ตัวนี้ครับ นี่ครับ บาวเทค12 นิ้ว เดี๋ยวมีโปรโมชั่นครับ ประมาณ 6,500 หรือเท่าไหร่นะครับเป็นดอก650 บาทดอกกลาง นี่ครับเป็นปากดอทชุดประมาณนี้ครับ เป็นดอกตัวนี้ครับดอกคานี้ตัวนี้ หรือ5999ประมาณนี้เนาะ นี่เป็นเพจลำพูนนะบาวเทคจะเป็นหูจับแบบนี้ครับสองหู นี่ครับ ใส่ไว้เวลายกสองมือนะครับ นี่ก็ใส่ในชุด นี่ปากลายอาเล่ ปากลายอาเล่นะครับ มีหลายรุ่นหลายแบบจะเป็นปาดพอยต์ซอสนี้ก็มีครับแล้วแต่ลูกค้าครับ จัดให้ตามงบประมาณเนี่ยวันนี้วันที่ 28 ตุลาคมนะครับ ที่พวกกำลังทำการประกอบ ตู้ TD1 12 นิ้วนะครับแล้วก็ตู้อุปกรณ์ต่างๆครับ ที่เป็นรุ่น V0 ตัวนี้ นี่เป็น TD1 ตัวนี้ครับ TD1 เป็นตู้ลูกค้ามาให้ประกอบให้ ตู้ซับเบสเทอร์โบ 18 นิ้วนะครับแม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กงานสีโจตันนะครับ นี่ก็เป็น เทอร์โบ 18 นิ้วตัวนี้เป็น BV 18 นิ้วครับ V 18 นิ้วตอนนี้อยู่ประมาณ 2,699 หรือประมาณนี้ครับ โอ้ตอนจัดโปรโมชั่นอยู่แค่ 2,299 บาทตอนนั้นโอ้ครับใครทันก็ถือว่าคุ้มนะครับ ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กงานสีโจตันนะครับ นี่ครับเทอร์โบ 18 นิ้วตัวนี้เป็นเทอร์โบ 18 นิ้วเป็นบ่าวเทคงานท็อป ส่วนเฟรมแขนนะครับนี่ครับวันนี้ 28 ตุลาคมเนี่ย599 บาท เฟรมแขนตู้ครับเหล็ก นี่นะครับ นี่เป็นบาวเทค เหล็กพับฉากตัวใหญ่ครับดูงานสีครับเนี่ย สีโจตันนี่เป็นบาวเทค 18 นิ้วนะครับ ส่วนนี้เป็นบาวเทค 21 นิ้วก็จะใหญ่ขึ้นมาครับ ให้ดูงานสีนะครับ สีโจตันนี่ผมว่าทำงานง่ายครับทำงานง่าย เวลาพ่นแล้วไม่เลือกระยะเวลาครับฝนตกก็พ่นได้ครับ แต่ว่าพังแผ่นนะ ถังหนึ่งเนี่ยมันหมดประมาณ1,300 1,400ครับถังหนึ่ง แต่แพงเรื่องถังสีครับสีแพงหน่อยแต่ก็คุ้มทำงานครับ ดูเม็ดสีครับสีโจตันนี่คือจุดเด่นของตู้ครับ คือเราใช้สีโจตันทั้งหมดครับนี่ก็ปากดอท นี่ครับกระพุ้งแก้มใหญ่ๆแบบนี้ครับ ปากดอท นี่ข้างหน้าก็จะ ฉีกลายแบบนี้ครับปากดอท หนาครับความหนานี่ไม่ต้องห่วงหนามากครับ ไม่รู้ว่าหนาเพราะอะไรแต่หนาจริงครับปากดอท มันก็บาวเทค ที่เป็นคิวงานท็อป ประกอบไปสดทุกวันตัวนี้ก็รอส่งลูกค้านะครับแล้ววันนี้ก็เอาทีหนึ่งขึ้นมาอีกประมาณ100 ใบครับ ประมาณ100 ใบ นี่ก็เป็นที่1 12นี้วันนี้เจ้าเดียว20 ใบนะครับ นี่เป็นบาวเทคก็จะเป็นดอกตัวนี้นะครับดอกคานี้ คอม เป็นรุ่น VM50 WR50 เดี๋ยวก็จะมีเพจแบบนี้นะครับ เพจบ่าวเทค ทีเด็ดเมืองอุบลแล้วก็เพจลมฝน เราเป็นรุ่น650 วัตต์นะครับ เนี่ยเป็นงานท็อปตัวนี้ก็ราคา คุ้มครับงานดนตรีสดงานอะไรก็ถือว่าใช้งานทุกฟังก์ชันครับคุ้มแล้ว ส่วนไม้อัดที่เราใช้เนี่ยครับใช้เป็นรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาไปย้ายไปลงที่ แรงงานตู้ลำโพงอีกหนึ่งคันนะครับ นี่ไม้อัดที่เราใช้นะครับตัวนี้ครับ ไม้อัดตราภูเขาเกรด A ครับ น่าจะแผ่นละ พันขึ้นเลยครับไม้อัด แต่ว่าทำงานง่ายครับทำงานง่ายเวลาเราตัด เวลาตัดแล้วมันไม่แตกไม่พังครับเครื่องก็ตัดไม่ดิ้นไม่อะไรด้วยครับ สมมติเลือกใช้ไม้อัดเกรด A ตราภูเขา ไม้มันเต็มครับไม้เต็มก็ทำงานง่ายครับ เดี๋ยวทำตู้ลำโพง ไม้ก็ใช้มาหลายรุ่นแล้วครับมาจบที่ไม้ภูเขาเนี่ย เวลาทำงานก็ทำงานง่ายครับ บรรยากาศฝั่งทางนี้ตัวนี้เป็นตู้ฝั่งมือสองตรงข้างหลังโกดังครับ อุปกรณ์ ที่ได้เป็นชุดเครื่องเสียงก็มาดูมาชมได้ครับมีหลากหลายชุดนะครับ เป็นชุดเครื่อง 2x2 ยังไม่ได้เปิดไฟครับ 4x4 8x8 ก็มาดูมาชมได้ครับนี่แล้วพอเป็นชอบเป็นบ่าววี มาดูบรรยากาศครับนี่ครับนี่ สดๆอีกหนึ่งวันที่อุบลราชธานีครับบรรยากาศ นี่นะครับอัปเดตให้ชมกันทุกวันนะครับวันนี้ ถ้าที่เรามองหาอุปกรณ์ชุดเครื่องเสียงอยู่ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับนี่ก็เตรียมส่งมอบ นี่นะครับนี่ก็ไป ลูกค้าสั่งจองมาไประนอง กระบี่ นี่นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับสดๆอีกหนึ่งวันสำหรับ ชุด 2x2 4x4 ก็ 8x8 แล้วก็ชุดอุปกรณ์ต่างๆก็ สามารถสอบถามได้ตามโปรโมชั่นของทางร้านนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ชุดตู้นะครับ ก็สามารถสอบถามได้ตามโปรโมชั่น นี่บาวเทคครับ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับอัปเดตวันนี้ 28 ตุลาคม นะครับที่หนึ่งก็ 3,599 บาทพร้อมดอกพร้อมใช้งานนะครับ นี่ก็เป็นบาวเทค นี่นะครับ นี่พาดูครับ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับสดๆอีกหนึ่งวันนะครับสวัสดีครับ